สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทย วันนี้เราต้องมาใส่ชุดไหมทรงคุณค่าเป็นงานเอกลักษณ์ของประเทศไทยเราของคนไทยเราอย่างอย่างเราภาคภูมิใจค่ะคุณลูกค้า ส่วนตัวนี้หญิงจะมาให้ดูก็คือเป็นผ้าไหมคุณลูกค้าไหมแท้ๆค่ะ ไหมแท้ๆสองตะกอนะคะคุณลูกค้าซับในให้ทั้งตัวนี่กับคุณลูกค้าอัดผ้ากาวเรียบร้อย ผ้าเนื้อนิ่มเรียบไปกับผิวหญิงจะบอกว่าใส่เข้าไปแล้วมีความรู้สึกว่าทำให้เราดูผอมดูสูงขึ้น เพราะอะไรล่ะคะ เพราะสีค่ะคุณลูกค้าสีตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าจะเป็นสีออกสีเทาเหลือบนิดๆเป็นสีเงินค่ะคุณลูกค้าอยู่ในชุดที่สวยๆคุณลูกค้าสามารถใส่กับสีขาวได้ สีเหลืองได้นะคะคุณลูกค้าแล้วก็อย่างที่หญิงใส่จัดเซตนี้ให้ดูนะคะหญิงขายในราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนี่คุณลูกค้าขารวมส่งให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ นั่งรอรับสวยๆที่บ้านได้เลย มีจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ โทรมาหาหญิงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด นะคะคุณลูกค้า แอด ไอ ดี ไลน์มาได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะทั้งสองเบอร์นี้นะคะ หรือจะโทรมาหาหญิงได้นะคะ สอบถามได้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ